เทสเครื่องปิดฝากระป๋องกึ่งออโต้ TDFJ หนึ่งหกศูนย์ ขนาดกระป๋อง แปดจุดห้า เซนของ ห้างหุ้นส่วนจำกัดดีซับรุ่งเรืองร้อยเอ็ดนะครับผม เป็นเครื่องที่ลูกค้าสั่งนะครับผม หน้าตาเครื่องประมาณนี้แล้วก็นี่เป็นกระป๋องที่ลูกค้าส่งมานะครับผม ก็เซตกับเครื่องไว้แล้วนะครับผมว่า ใช้งานปกตินะครับผม เดี๋ยวจะลองทดสอบให้ดูนะครับผมก็เป็นกล่องที่ใส่น้ำมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับผม ก็ กระป๋องใส่ไปงี้ครับ ลูกค้าก็ เหยียบตรงนี้นะครับผมเครื่องก็จะทำงานนะครับผมต้องเปิดปุ่มก่อนนะครับผมเปิดสวิตช์เครื่องให้หมดก่อนนะฮะ แบบนี้นะครับผม กับกล่องที่ได้นะครับผมไปดูขอบกันนะครับ เรียบเนียนเลยนะครับผม ก็ปิดปิดฝาให้ดูนะครับผมว่า พอดีกับกระปุกนะครับ นี่ครับผมเขย่าไม่มีรั่วนะครับ โอเคครับผมก็ สำหรับเครื่องนี้พร้อมจะส่งแล้วครับผม